สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาโรงพยาบาล ดูนะคะ วันนี้คนเยอะ นะรถเยอะ วันนี้วันเสาร์นะคะ พาดูบรรยากาศที่มาเก๊า ที่วัดพระนอนนะคะ ตอนนี้ วันนี้มีคนมาอ่ากินข้าวมาเดินเล่น รถเต็มเลยนะคะ เพราะบรรยากาศดีมาก เริ่มตอนเช้าเริ่มเย็นๆนะคะ นี่วัดพระนอนอยู่ข้างหน้า นี่วัดพระนอนอยู่ข้างหน้านะคะ อันนี้เป็น เป็นอะไรอ่ะ เป็นโรงเรียนหรือเปล่า ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ตรงนี้ แต่วันนี้ให้ดูนะคะ บรรยากาศมาเก๊าตรงวัดพระนอนนะคะ นี่วัดพระนอนอยู่นี่นะคะ อยู่ข้างหน้า อากาศดีมาก ทุกคนมาพักผ่อนหาบรรยากาศดีๆ นี่ค่ะ วัดพระนอน ใครเคยมามั่งวัดพระนอนนี่นะคะ
平時都嚟得㗎。
นี่ค่ะ บรรยากาศณตอนนี้นะคะ ที่มาเก๊าวัดพระนอนนะคะ โอเค เจอกันใหม่ แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย